มาทำมินิโดนัทกับเตาfrykingกันนะคะ ไข่เบอร์ 2จำนวน 3 ฟอง ตีไข่ให้เกิดฟองหยาบๆ สังเกตนะคะสีจะอ่อนลง เติมน้ำตาล 130 กรัม ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย เติมนมสดเมจิ 100 กรัม เติมนมสดรสจืดคาร์เนชั่น 100 กรัม ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ใช้สปีดกลางค่อนข้างต่ำประมาณเบอร์ 2 เติมวานิลาบัตเตอร์ 2 ช้อนชา และก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เติมแป้งสำเร็จรูปที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไป ค่อยๆตะล่อมแป้งนะคะ แล้วตีด้วยสปีดต่ำจนส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เติมเนยละลาย 100 กรัม ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันอีกครั้ง ใช้สปีดกลางค่อนข้างต่ำประมาณเบอร์ 2 พักแป้งไว้ 15 นาที ไปเตรียมเตากันค่ะ เตาfrykingทุกครั้งอย่าลืมวอร์มเตากันนะคะ และทาเนยทั้งถาดบนและถาดล่าง รอไฟเขียวขึ้น หมายถึงเครื่องพร้อมทำงานแล้ว วันนี้เราใช้ลูกเกดในการแต่งหน้ามินิโดนัทของเรานะคะ หยอดแป้งแค่เสมอขอบนะคะ เพราะแป้งสูตรนี้นุ่มฟู น้องจะอวบมากๆเลยค่ะ เตาของfrykingใช้เวลาประมาณ 3 นาที น้องจะสีสวยและอวบมากๆค่ะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้สูตรในการทำโดนัททักหาเรานะคะ คิดจะทำมินิโดนัทคิดถึงfrykingน้องนุ่มฟูอวบน่ารับประทานมากๆ